เนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ เรามา นี่เรามาให้อาหารแม่ที่นี่นะ ได้มาให้อาหารนะ มามักไว้นะครับ ที่นี่นะนี่ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วนะ อาทิตย์เลิกขึ้นแล้วอาทิตย์เลิกขึ้นแล้ว ให้กินแบบ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไผ่นะใบไผ่นะครับ กินดีมากเลย ไม่รู้ไปไหนนะพาลูกไปเรื่อยนะ โอ้โห แสงข้าวนะดูอะไรไม่ได้เลยเว้ย อยู่นู่นนะตัวเล็กอยู่นู่นนะ แสงข้าวนะครับ หาทางให้ลูกไปแล้วนะ ไปละแม่ไปละ มันแรงเต็มเลยนะ ลูกไปไม่ได้นะลูกข้างไม่ได้นะ แม่ก็กินอย่างเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้ามไปแล้วอ่ะเฮ้ย ข้ามไม่ได้หาทางอื่นเลย <laughs> เออ ลูกโดนนิดๆหน่อยๆบางลูกมากเลยนะรักลูกมากเลยนะตัวเนี้ย กลัวว่าไม้สักของเขาจะหายหมดเนาะมันจะเป็น ไม้สักของ อะไรนะของน้านะครับ ของอะไรของน้านั่นแหละของ พี่เขยน้านะ ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ นี่ไปแล้วนะยังไงคลิปนี้ก็ขอจบที่นี่เพื่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไป